สวัสดีครับ พวกเรานักเรียนจากโรงเรียนมหาวชิราวุธจังหวัดสงขลา วันนี้นำเสนอผลงานนวัตกรรมเพื่อสุขภาพ ภายใต้ชื่อ Herbal Vibe Wound Healing สเปรย์ก่อฟิล์มสมานแผลจากพืชสมุนไพรท้องถิ่น Piper Sarmentosum Roxb หรือใบชะพลูครับ ที่กลุ่มเราได้วิจัยและพัฒนาขึ้นนั่นเอง
Pain point นะคะข้อมูลจากองค์การอนามัยโลก ปัจจุบันพบว่ามีการติดเชื้อในโรงพยาบาลทั่วโลกอยู่ที่ 3-21% และ 5-34% จากในนั้นเป็นการติดเชื้อจากบาดแผล จากข้อมูลที่พวกเราได้สืบค้นคือ ผลิตภัณฑ์สมานแผลในท้องตลาดปัจจุบันอาจจะยังไม่ตอบโจทย์ผู้บริโภคในบางส่วน เช่น ผู้บริโภคบางท่านมีอาการแพ้พลาสเตอร์ เกิดอาการผื่นแดงคัน พวกเราจึงได้นำเทคโนโลยีก่อฟิล์มขึ้นมาเพื่อพัฒนาเป็นผลิตภัณฑ์ของพวกเราค่ะ
สำหรับ solution นะครับ ในใบชะพลูมีฤทธิ์ต้านออกซิเดชันและฤทธิ์ต้านการอักเสบ โดยมีตัวสารสำคัญก็คือฟีนอลิกและฟลาโวนอยด์ซึ่งนำมาพัฒนาเป็นสเปรย์ก่อฟิล์มสมานแผล โดยมีคุณสมบัติคือก่อแผ่นฟิล์มบางแนบผิว ไม่เหนียวเหนอะหนะและไม่ก่อให้เกิดผื่นแดงครับ สำหรับ unfair advantage และ unique proposition ผลงานที่เคยปรากฏมาก่อน เช่นแบบครีมหรือพลาสเตอร์ อาจก่อให้เกิดการแสบ ระคายเคืองผิวหนัง แห้งตึง โดยเฉพาะผู้ที่มีผิวแพ้ง่าย และผลงานที่พวกเราส่งประกวด ไม่ก่อให้เกิดอาการแพ้ทางผิวหนัง โดยใช้สารสกัดจากธรรมชาติครับ
ครับ Value Proposition สามารถเก็บรักษาได้นาน พกพาได้สะดวก ลดการอักเสบ และสามารถสมานแผลได้ครับ และจากผลการทดลองในฤทธิ์การต้านอักเสบนะครับ พบว่าในการต้านฤทธิ์อนุมูลอิสระได้ 50%นะครับ เราต้องใช้สารสกัดใบชะพลูที่มีความเข้มข้น 408.65 ไมโครกรัมต่อมิลลิลิตรครับ
ค่ะ Business Model นะคะ Revenue Stream ขายและผลิตปลีกส่งแบบ Refill ช่วยลดขยะ รายได้จากสิทธิบัตรและสิทธิลิขสิทธิ์สูตร Key Resource สารสกัดใบชะพลู เครื่องมือการผลิต บรรจุภัณฑ์ ทีมพัฒนาสูตร Key Activity วิจัยสูตรให้เสถียรและปลอดภัย การตลาดผ่านโซเชียล สร้างแบรนด์และออกแบบบรรจุภัณฑ์ Key Partnership โรงเรียนมหาวชิราวุธ และคณาจารย์ที่ปรึกษา สวนเกษตรอินทรีย์ใบชะพลู นักวิจัยและที่ปรึกษาด้านเภสัช Cost Structure ค่าวัตถุดิบ อุปกรณ์ ค่าทดสอบความปลอดภัย Customer Segment ร้านยาสมุนไพรไทย โรงพยาบาลแพทย์แผนไทย Value Proposition ใช้สารสกัดใบชะพลูธรรมชาติ เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมและร่างกาย Channel ขายผ่านทางโซเชียล Facebook Instagram TikTok ร้านขายยาช่องสุขภาพ ตลาดนัดสินค้าเกษตร ร้านแพทย์แผนไทย Customer Relationship ใช้การรีวิวจากผู้ใช้จริง มีการให้คำแนะนำผ่านแชท
สำหรับ Competitiveness นะครับ โดยจะเปรียบเทียบตัวผลิตภัณฑ์ของพวกเรากับ 2 ตัวผลิตภัณฑ์ก็คือแบบครีมและแบบพลาสเตอร์ โดยแบบครีมสามารถสมานแผลได้ดี ลดการอักเสบ อาจจะมีความเหนียวเหนอะหนะหรืออาจจะซึมซับได้ไม่ค่อยดี และไม่มีการระคายเคืองครับสำหรับแบบพลาสเตอร์สามารถสมานแผลได้ดี ลดการอักเสบ ไม่เหนียวเหนอะหนะและซึมซับได้ง่าย แต่อาจมีการระคายเคืองครับ ซึ่งตัวผลิตภัณฑ์ของเราก็คือสเปรย์ก่อฟิล์มสมานแผลจากสารสกัดใบชะพลู สามารถสมานแผลได้ดี ลดการอักเสบ ไม่เหนียวเหนอะหนะและซึมซับได้ง่าย รวมถึงไม่มีการระคายเคืองด้วยครับ
Scalable นะครับ ปีแรกเราจะพัฒนาสูตรสเปรย์ให้ได้ดีที่สุดปลอดภัยและเก็บ feedback จากลูกค้านะครับ ปีที่ 2 เราจะสร้างตัวตนในตลาดวางขายในร้านขายยาเล็กๆ ปีที่ 3 ขยายช่องทางและปริมาณการผลิตให้มากขึ้น ปีที่ 4 วางขายในร้านเภสัชทั่วประเทศ ปีที่ 5 เตรียมส่งออกสู่ต่างประเทศครับ
สำหรับทีมนะครับ มีนาย Sittinon Rachkaew เป็น CEO มีนายธีรวัฒน์สอนแก้วเป็น CMO และมีนางสาวพลพัฒน์ส้วนตั้นเป็น CFO รวมถึงมีนางสาวศิริมนประดับเป็นที่ปรึกษาครับ ขอบคุณครับ